สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ Mechanical Keyboard และก็การ Custom Keyboard ว่าคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณข้อมูลในวันนี้ทั้งหมดนะครับ จากกลุ่ม Thailand Mechanical Keyboard Community นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ Mechanical Keyboard หรือว่าพวก Custom Keyboard เนี่ย ก็สามารถเข้าไปตามลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ โดยอย่างแรกนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ Mechanical Keyboard กันก่อนว่าคืออะไรนะครับ Mechanical Keyboard นะครับ ก็คือ keyboard ที่เกิดมาในยุคแรกๆ หลังจากการเกิดของพิมพ์ดีดนั่นเองครับ ว่าตามง่ายๆเลยครับ Mechanical Keyboard ก็แปลตรงตัวเลยว่า keyboard ที่มีกลไกเป็นของตัวเองนะครับ keyboard แบบนี้นะครับก็คือ keyboard ที่ทุกปุ่มเนี่ยจะมี mechanic หรือว่ามีกลไกของตัวเอง โดยนิยมใช้กันมากนะครับในสมัยก่อน แต่ว่าพอผ่านยุคผ่านสมัยเข้ามาเนี่ยด้วยวิวัฒนาการต่างๆทำให้เกิดคีย์บอร์ดอีกรูปแบบหนึ่งครับที่เรียกว่า membrane หรือว่าปุ่มยางนั่นเอง keyboard แบบนี้นะครับเข้ามาแทนที่คีย์บอร์ดแบบ mechanical ทำให้คีย์บอร์ดของ mechanical เนี่ยก็ถูกลดระดับความสำคัญลงมา จนเรียกว่าแทบจะไม่มีใครใช้แล้วครับ เนื่องจากคีย์บอร์ดประเภทนี้นะครับราคาค่อนข้างแพง เพราะทุกตัวอักษรเนี่ยย่อมต้องมี mechanical หรือกลไกของตัวเองนั่นเองครับ แต่นั่นแหละครับ ถึงคีย์บอร์ดแบบ membrane จะเข้ามาแทนที่นะครับ แต่คีย์บอร์ดแบบ membrane เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแทนที่ความรู้สึกของการกด หรือว่า feeling ในการกดของ mechanical keyboard ได้นะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยเมื่อย้อนกลับไปสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย Mechanical Keyboard กลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งครับในหมู่ของเกมเมอร์ จะสังเกตได้จากหลาย ๆ เจ้าเลยครับ อย่างเช่น Razer SteelSeries Corsair ที่เริ่มนำคำว่า Mechanical Keyboard กลับมานะครับ และช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงยุคทองของ Mechanical Keyboard เลยครับ ที่กลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง ทุกแบรนด์เนี่ยเริ่มทำคีย์บอร์ดของตัวเองนะครับให้เป็นแบบ Mechanical โดยที่เราจะรู้จักกันเลยนะครับกับ 3 สีหลักๆของ Switch ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน และสีน้ำตาลครับ โดยในสมัยนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเฮฮากันอย่างมากที่ Mechanical Keyboard เนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อผ่านมาอีกหลาย ๆ ปีนะครับ วงการนี้เนี่ยก็เริ่มใหญ่ขึ้นในบ้านเรานะครับ และคนเนี่ยเริ่มเห็นข้อดีของการใช้ Mechanical Keyboard กันมากขึ้นนะครับ มากกว่าความสนุกหรือความมันในการเล่นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น feeling ในการกดพิมพ์งาน หรือการตอบสนองต่างๆ รวมไปถึงความหลากหลายของ Switch นะครับ ที่ทำได้มากกว่า Membrane Keyboard นั่นเองทำให้ผู้คนเนี่ยนอกจากเหล่าเกมเมอร์แล้วเนี่ยก็ยังหันเหความสนใจมาที่ Mechanical Keyboard มากขึ้นครับ เอาละครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกับ Custom Keyboard นะครับว่าเป็นยังไง Custom Keyboard แล้วเนี่ยจริงๆ แล้วเนี่ยมันก็คือ Mechanical Keyboard ตัวหนึ่งนั่นแหละครับ แต่ว่ามันมีความพิเศษตรงที่มันใช้คำว่า Custom ครับ Custom เนี่ยก็คือตามชื่อเลยครับ มันคือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกชิ้นส่วนต่างๆ มาเพื่อประกอบนะครับ แล้วก็ให้เกิดเป็น Mechanical Keyboard แบบที่ใจเราต้องการได้ครับ แค่พูดเนี่ยมันก็เหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ กับการที่ว่าเราก็ไปเลือกชิ้นส่วนชิ้นส่วนหนึ่งมา แล้วก็มาประกอบรวมกันให้กลายเป็น Mechanical Keyboard ที่เราชอบ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีdetail ที่มากกว่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้แหละครับคือเสน่ห์และก็ความสนุกของ Custom Keyboard ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยวงการ Custom Keyboard ค่อนข้างขยายวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้เริ่มมี supply หรือว่ามีคนที่รับนำเข้ามาขายเนี่ยเยอะขึ้นมากๆเลยครับ ซึ่ง Custom Keyboard เนี่ยหลักๆก็จะมีส่วนประกอบดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ Case Keyboard ก็คือเป็นตัวกรอบของคีย์บอร์ดนั่นเอง จะทำด้วยจากหลากหลายวัสดุนะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือพลาสติกก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้ผลิตจะผลิตออกมา อย่างที่2นี่ก็คือ plate ใส่สวิตช์ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้รองรับสวิตช์ให้สวิตช์เนี่ยเรียงตัวกันอยู่บน PCB ครับ อย่างที่3นะครับ PCB PCB ก็คือแผงวงจรนะครับที่ให้ตัวสวิตช์เนี่ยเสียบลงไป แล้วก็ทำหน้าที่รับคำสั่งต่างๆ ลงไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ อย่างที่4ครับสวิตช์ตัวรับคำสั่งก่อนที่จะถึง PCB ครับ โดยจะมีหลากหลายสี หลากหลายรูปแบบ หลากหลายความรู้สึกในการกดต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปเรื่องสวิตช์เอาไว้แล้วนะครับว่าคืออะไร สามารถย้อนกลับไปดูกันได้เลย อย่างที่5นะครับ Keycap Keycap เนี่ยก็คือตัวครอบสวิตช์นะครับ ที่เราต่างเห็นว่ามันมีหลากหลายสี หลักๆ และที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำที่จะมีตัวอักษรต่างๆเนี่ยพิมพ์ลงไปบน Keycap ครับ อย่างที่ 6 นะครับ สาย ไม่ว่าจะเป็นสาย USB Type C สาย Mini USB หรือว่าบางตัวเนี่ยคีย์บอร์ดก็มีการ built in สายมาให้ในตัวเลยครับ และนี่ก็คือหลักๆนะครับของส่วนประกอบของ Custom Keyboard นะครับ เมื่อเราประกอบออกมาแล้วเนี่ยเราก็ได้ความเป็น Custom Keyboard อย่างที่ใจเราเลยครับ โดยทั้ง 6-7 อย่างนี้นะครับ อยู่ที่ความชอบส่วนตัว แล้วก็การเลือกวัสดุของเราเลยครับ เราจะเลือกเคสคีย์บอร์ดของยี่ห้อหนึ่งแต่ใส่สวิตช์ของอีกยี่ห้อหนึ่งไปเลือก plate ที่มีวัสดุหนึ่ง โดยทุกคนนะครับก็จะมีความชอบ หรือว่าการ custom ที่แตกต่างกันออกไป คน 2 คนนะครับใช้เคสคีย์บอร์ดอันเดียวกัน แต่คนหนึ่งเนี่ยใช้ plate อลูมิเนียม อีกคนหนึ่งใช้ plate ซึ่งเป็น brass เนี่ยก็มีความแตกต่างกันของเสียงแล้วก็ feeling แล้วครับ หรือคน 2 คนเนี่ยที่ใช้ทุกอย่างเหมือนกันเลยต่างกันแค่สวิตช์ที่คนหนึ่งใช้ linear อีกคนหนึ่งใช้ tactile ความรู้สึกในการกดเสียงหรือสัมผัสต่างๆ ก็ย่อมต่างกันแล้วครับ และนี่แหละครับคือความสนุกของ Custom Keyboard ที่ทำให้เราได้ลองเล่น ลองผสมสิ่งใหม่ๆ และทำให้เราเกิดความรู้สึก หรือเกิดเสียง หรือเกิด feeling ต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไป แล้วถามว่าการ Custom Keyboard มันดีกว่าการไปซื้อ Mechanical Keyboard ธรรมดายังไงนะครับ แน่นอนครับ อย่างแรกด้วยความเป็น Mechanical Keyboard การให้สัมผัสการกดหรือ feeling ในการกดเนี่ยย่อมดีกว่าแบบ membrane แน่นอนอยู่แล้วครับ อย่างต่อมานะครับก็คือเสียงที่ไพเราะกว่า เนื่องจากทุกสวิตช์เนี่ยมีกลไกเป็นของตัวเอง มันย่อมเกิดเสียง ซึ่งเป็นเสียงที่แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยก็ประกอบด้วยหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นตัว plate เอง ตัว keycap หรือว่าตัวสวิตช์นั่นเอง ซึ่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถ custom หรือเลือกได้เองเลยตามที่เราชอบนะครับ ว่าเราชอบเสียงแบบไหน อย่างต่อมานะครับนั่นก็คือ custom keyboard เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นการ custom เพราะฉะนั้นนะครับผู้ผลิตเนี่ยก็สามารถที่จะดีไซน์หรือว่าใส่ความเป็นตัวเองของผู้ผลิตเนี่ยลงไปได้เยอะมากเลยครับทำให้ดีไซน์ของคีย์บอร์ดแบบ custom เนี่ยมีความหลากหลาย มีความสวยงาม แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยากที่จะครอบครอง แล้วก็มาไว้วางไว้บนโต๊ะทำงานของเรานะครับ ยิ่งเป็นคีย์บอร์ดที่เราชอบ มีสีสันที่สวยงาม มีทรงที่เราชอบเนี่ย พอมาวางอยู่บนโต๊ะทำงาน มันก็ยิ่งชวนให้เราอยากทำงานมากขึ้น หรืออยากจะใช้มันมากขึ้นนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือ Mechanical Keyboard กับ Custom Keyboard หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ ผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบในเรื่องนี้ แล้วก็เพิ่งจะเข้ามาในวงการนี้นะครับ ผิดพลาดยังไงเนี่ยก็ติชมกันมาได้นะครับ หรือถ้าเกิดอยากให้ทำเรื่องอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ